สวัสดีครับ พี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สาม ปีสองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เป็นปีแห่งการเป็นพยาน ซึ่งเราก็มาจนถึงปลายปีแล้ว โอเค พฤศจิกาแล้ว พี่น้องที่รักครับ ปีนี้เป็นปีแห่งการเป็นพยาน แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุด เพื่อจะมีชีวิตคริสเตียนที่เกิดผลคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ วันนี้เราจะเรียนกันในกิจการบทที่แปดข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า ก่อนที่เราจะลงไปที่พระคำ ดำดิ่งไปที่พระคำ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับ เราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้า ขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ขอพ่อพูดและทำพันธกิจกับเราที่พระคำ ขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ ให้พี่น้องทุกคนที่เข้ามาได้รับพระพร คือพระพรฝ่ายวิญญาณที่เป็นของเราแล้ว ให้สำแดงออกในโลกฝ่ายกายภาพ ขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวและยกย่องพระนามของพระเยซูท่ามกลางเรา จะไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ขาดพระพร ทุกคนก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูง ขอบคุณคุณพ่อครับ ในพระนามพระเยซู อาเมน เอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย โอเค ก่อนที่เราจะไปที่พระคัมภีร์ประจำประจำวันนั้น ให้ผมสรุปให้เราฟังอีกครั้งก็คือ คริสเตียนเนี่ยไม่ได้รับการ ไม่จำเป็นต้องได้รับการเจิม <laughs> พูดผิด สิ่งที่เราจำเป็นไม่ใช่การเจิม เพราะว่าเราได้รับการเจิมแล้ว และได้รับการเจิมอย่างไม่จำกัดด้วยพระวิญญาณ ตั้งแต่เมื่อเราเชื่อครับ และการเจิมนั้นยืนยันการเข้าสู่ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นลูก พี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นสิ่งที่คริสเตียนต้องการและจำเป็นไม่ใช่การเจิม เพราะว่าเราได้รับและได้รับอย่างไม่จำกัด และการเจิมดำรงอยู่ แต่สิ่งที่คริสเตียนต้องการและจำเป็นก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจะให้ความสามารถที่จะทำตามตำแหน่งที่พระเจ้าเจิมเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ห้าพันธกร เป็นลูกของพระเจ้า เป็น พยาน เป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่จะให้ความสามารถกับเราคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณก็คือฤทธิ์อำนาจ ฤทธิ์อำนาจก็คือ ความสามารถเหนือธรรมชาติ ฉะนั้นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือความการการเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติ แล้วในพันธสัญญาใหม่การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้า แต่เป็นหน้าที่ของ เราเองครับเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดบอกว่า จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ซึ่งบอกชัดเจนว่าเป็นคำสั่งที่มาถึงเรา เราเป็นคนทำ โอเค ไม่ใช่พระเจ้าเป็นคนทำ เราเองเป็นคนทำ ถามว่าโดยวิธีไหน วิธีง่ายที่สุดที่จะทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ก็คือการพูดภาษาแปลกครับ เมื่อเราพูดภาษาแปลกเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ซึ่งหมายถึงว่าพระวิญญาณจะถูกสูบฉีดออกมาไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณ แต่อยู่ในร่างกายและจิตใจ และที่ไหนก็ตามที่พระวิญญาณอยู่ที่นั่นก็มีเสรีภาพ ฉะนั้น จงเข้าใจความจริงข้อนี้ ให้พี่น้องไปย้อนดูเพื่อจะเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามสรุปให้เราฟัง โอเค เอาล่ะ วันนี้มาถึงหัวข้อนี้ หัวข้อย่อยที่เรากำลังเรียนกันก็คือคริสเตียนยุคแรกเนี่ยเขาคว่ำโลกด้วยประสบการณ์เพียงอย่างเดียวเลยครับเขาไม่ได้มีประสบการณ์อย่างที่สองอย่างที่สามแต่ประสบการณ์อย่างเดียวที่ทำให้เขาคว่ำโลก ได้โอเคก็คือประสบการณ์ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและนี่เป็นสาเหตุที่เราเรียนอยู่พี่น้องที่รักครับอย่าไปเชื่อเมื่อมีคนบอกว่าเราจำเป็นต้องมีประสบการณ์ที่สองที่สามต้องรับนู่นรับนี่ไม่จริงนะครับ ประสบการณ์อย่างเดียวที่พี่น้องคริสเตียนในยุคแรกต้องการและเราต้องการก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณประสบการณ์นี้อย่างเดียวทำให้พวกเขา ถูกเรียกว่าเป็นพวกพลิกโลกทำให้พวกเขาถูกเรียกว่าเป็นคริสเตียนซึ่งหมายถึงว่าพวกเขาเหมือนพระเยซูคริสต์ คนที่ไม่เชื่อขนานนามเขาว่าคริสเตียนประสบการณ์นี้ประสบการณ์เดียวที่ทำให้เปาโลประกาศ ใช้เวลาแค่สองปีจนแคว้นนะครับไม่ใช่ประเทศแคว้นเอเชียทั้งคนยิวและคนต่างชาติได้ยินพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมด รวมทั้งโดยประสบการณ์นี้ประสบการณ์เดียวเปาโลประกาศข่าวประเสริฐอย่างถ้วนถี่และพร้อมกับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ตั้งแต่กรุงโรมอ้อมไปจนถึงอิลิริกุม ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังครับคริสเตียนยุคแรกเนี่ย เขาจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์แค่อย่างเดียวและจริงๆนี่เป็นสาเหตุที่พระเยซูบอกให้รอก่อนพี่น้องเห็นยังพระเยซูไม่ได้บอกว่าอีกร้อยอีกพันปีเลยจะส่งอีกประสบการณ์หนึ่งไม่ครับพระองค์บอกสาวกยุคแรกว่าให้รอถึงแม้พระองค์สั่งให้เขาออกไปประกาศพระกิตติคุณและสร้างสาวกแต่บอกให้รอก่อน จนกระทั่งเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเข้าใจยังหลังจาก การมาของพระวิญญาณนี้แล้วไม่มีการรออีก เมื่อเปโตรกับยอห์นได้ยินอ่าหมายถึงพี่น้องที่อัครทูตอัครทูตได้ยินเนี่ยเป็นตอนที่เราจะเรียนต่อเนี่ยก็คือส่งเปโตรกับยอห์นไปแล้วเขาก็วางมือเพื่อให้คนเหล่านั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เมื่อเปาโลไปเจอพี่น้องที่เอเฟซัส ก็ถามทันทีว่า เอ่อตอนเชื่อได้รับพระวิญญาณหรือยังปรากฏว่า ได้รับบัพติศมาแค่ของยอห์น เปาโลก็ประกาศหลังจากที่ให้บัพติศมาในน้ำพวกเขาก็ยังไม่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเปาโลก็วางมือไม่มีการรออีกนับตั้งแต่การที่พระวิญญาณลงมาในวัน เพนทคอสต์พง พงไม่เคยกลับไปไหนไม่จำเป็นต้องรอโดยความเชื่อรับเอาเลยฉะนั้นนี่เป็นคำสั่งที่พระคัมภีร์บอกจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังไม่มีหรอกบอกว่าให้มารอพระจงพระเจ้าไม่มี พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณซึ่งเป็นคำเป็นคำสั่งที่หมายถึงว่าเราสามารถทำได้ทุกครั้งทุกเวลาทุกเมื่อที่เราต้องการ เอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาดูกิจการบทที่แปดเนี่ยตอนที่ พี่น้องอัครทูตที่กรุงเยรูซาเล็มรู้ ว่าพี่น้องที่สมาเรียเนี่ย เชื่อพระเยซูคริสต์รับบัพติศมาโอเคเนื่องจากพันธกิจของฟิลิปเขาพวกอัครทูตเนี่ยส่งมือดีสองคนก็คือเปโตรกับยอห์นไป แล้วเมื่อเปโตรกับยอห์นไปเนี่ยก็ไปเพื่อที่จะวางมือให้คนเหล่านี้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั่นหมายถึงว่า พวกอัครทูตในกรุงเยรูซาเล็มคิดเหมือนกันหมดและส่งเปโตรกับยอห์นเพื่อทำสิ่งนี้พี่น้องเห็นยังหลังจากนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้อสิบแปดเมื่อซีโมนซีโมนคนนี้เป็น เป็นคนที่เคยทำวิทยาคมก็คือเล่นไสยศาสตร์อย่างหนักแต่ในที่สุดเมื่อฟิลิปประกาศเขาได้ตัดสินใจเชื่อและบัพติศมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ดูนะข้อสิบแปดเมื่อซีโมนเห็นว่าคนเหล่านั้น ได้รับพระวิญญาณ โดยการวางมือของอัครทูตทั้งสองจึงนำเงินนั้นมาให้ท่านทั้งสองพี่น้องที่รักฟังนะครับเมื่อใช้คำว่าได้รับพระวิญญาณไม่ได้หมายถึงไม่มีแต่หมายถึงไม่เต็มเพราะว่าพระคัมภีร์ให้หลักเกณฑ์ชัดเจนอยู่แล้วในโรมบทที่แปดบอกว่าใครไม่มีพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์คนนั้นไม่เป็นของพระองค์ฉะนั้นใครก็ตาม ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์โดยความเป็นจริงแล้วก็มีพระวิญญาณอยู่แล้ว โอเคแต่อาจจะมีอยู่แค่ในวิญญาณเมื่อใช้คำว่าได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในความหมายพระคัมภีร์คือ ได้รับจนเต็มล้น เขามีพระวิญญาณแต่เขาไม่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังคือพี่น้องเห็นนะเมื่อเมื่อซีโมนคนที่เคยทำวิทยาคมเนี่ยเห็นว่าคนเหล่านั้นคือพี่น้องที่สมาเรียเนี่ยได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการวางมือของอัครทูตทั้งสองสิ่งนี้ชี้ว่า แสดงว่าเมื่อคนเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมันต้องมีบางอย่างให้เห็นพี่น้องเห็นยังเพราะว่าซีโมนเห็นเห็นคนเหล่านั้นได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่ง ถ้าไม่มีอาการอะไรแสดงมันก็มองไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณแต่ สิ่งนี้ชี้ว่ามีอาการแสดงออก เออเราไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าหลายครั้งสิ่งที่เราเห็นเมื่อคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพูดภาษาแปลก โอเคบางทีก็เผยพระวจนะแต่อาการหนึ่งที่ชัดเจน บันทึกอยู่เรื่อยๆก็คือพูดภาษาแปลก แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ไม่บอกแต่ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่บอกก็คือว่ามันมีอาการที่แสดงให้เห็นเมื่อคนเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจริงๆความจริงข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับกิจการบทที่เจ็ดด้วยเมื่อ อ่าเมื่อพวกอัครทูต เลือกมัคคนายกมาแจกอาหารน่ะ บอกว่าให้เลือกคนที่เต็มด้วยพระวิญญาณนั่นหมายถึงว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณมันจะต้องมีอาการแสดงออกบางอย่างให้เห็นคนสามารถเห็นได้พี่น้องเห็นยังข้อต่อไปข้อสิบเก้าบอกว่า กล่าวว่าขอช่วยข้าพเจ้ามีสิทธิอำนาจอำนาจแบบนี้ด้วยเพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าวางมือให้ผู้ใดผู้นั้นจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเห็นยังซีโมนซึ่งพี่น้องอย่าอย่าอย่าลืมนะซีโมนคนนี้เป็นคนที่เคยทำวิทยาคม แล้วก็มีคนชมด้วยว่าเขามีฤทธิ์อำนาจมากฉะนั้น เมื่อเขามาขอซื้อ เพื่อบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าวางมือคนจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั่นหมายถึงว่า สิ่งที่แสดงออกจากการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณมันจะต้องเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชมากกว่าที่เขาเคยทำ พี่น้องเข้าใจยังเออแสดงว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมันมันเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจแม้กระทั่งคนที่เคยทำวิทยาคมระดับสูง ยังต้องการความสามารถนี้พี่น้องเห็นยัง เอาล่ะฉะนั้นพี่น้องที่รักสิ่งนี้ที่ผมอยากจะบอกคือกลับมาที่จุดที่เราคุยกันก็คือคริสเตียนยุคแรกคว่ำโลกด้วยประสบการณ์เพียงอย่างเดียว และประสบการณ์นั้นคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับคริสเตียนยุคแรกสำหรับพวกอัครทูตสำหรับเปโตรเปาโล การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดในชีวิตคริสเตียน หมายถึงว่าจะเป็นวิธีที่ทำให้คนเชื่อหนักแน่นมั่นคง จะทำให้การรับใช้มีผล จะทำให้เต็มล้นด้วยความสามารถ จะทำให้เต็มล้นด้วยการสำแดงออกของพระวิญญาณ ฉะนั้นจงเน้นเรื่องนี้ จงเข้าใจเรื่องนี้ ว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นวาระแห่งชาติและวาระเร่งด่วน พวกอัครทูตถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน พอรู้ว่าคนเชื่อปุ๊บส่งไปทันที <laughs> เปาโลเจอหน้าปุ๊บไม่ถามอะไรเลยถามว่าเมื่อเชื่อได้รับพระวิญญาณยัง ก็คือคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหรือยัง ฉะนั้นจงเน้นเรื่องนี้จงเข้าใจเรื่องนี้ ส่วนตัวคุณเองที่เป็นคริสเตียนจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์วิธีง่ายที่สุดพูดภาษาแปลกเมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อคุณพูดภาษาแปลกคุณจะเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติก็คือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เพื่อในที่สุดแล้วเราจะเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่างเห็นยัง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือเหมือนเลขสี่นะ Love เนี่ยก็คืออีกไม่เกินสี่ปีคือปี สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบแปดมีความสำคัญไงจะครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยและเราวางเป้าหมายว่าจะมีตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรก มีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนตอนนี้มีห้าหกแสนให้เราทวีคูณหนึ่งที่สอง มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คน ที่จะดูแล หนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคนรวมกันเป็นหนึ่งล้านพี่น้องเห็นยังเป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆครับถามว่าทำให้เป็นจริงได้ไหมคำตอบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจริงได้แน่นอนแต่สิ่งที่เราทั้งหลายจำเป็นต้องทำแล้วก็คิดก็คือเราจะต้องอ่าเลิกเห็นแก่ตัวครับและยึดกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่เนี่ยเป็นปรัชญา ประจำปีจริงๆประจำชีวิตแหละไม่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแต่มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะ ประกาศข่าวประเสริฐ โอเคแล้วจะต้องประกาศด้วย เนื้อหาที่ถูกต้องก็คือ พระคุณของพระเจ้าที่ถูกทำให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์มนุษย์ทำสิ่งเดียวคือมารับเอาโดยความเชื่อ แล้วก็จะต้องประกาศข่าวประเสริฐด้วยวิธีการที่ถูกต้องคือไม่ใช่แค่พูดถ้อยคำแต่ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์และนี่เป็นสาเหตุที่เราเข้ามาเรียนถึงเรื่องการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติและจะทำหมายสำคัญโดยเฉพาะการรักษาโรคและการขับผีครับซึ่งจะทำให้ประเทศไทยถูกพลิกกลับมาเป็นประเทศของพระเจ้าผมบอกแล้วว่า ถ้าเราทุกคนจะกลับใจใหม่แล้วลุกขึ้น ประกาศข่าวประเสริฐโอเคทุกวันครับไม่ใช่ทำเพราะที่คริสตจักรแต่ในที่ที่เราอยู่แล้วทำพร้อมกับหมายสำคัญกับอัศจรรย์เจอคนป่วยวางมือสั่งให้โรคหายให้ให้เจ็บหาย เจอคนมีผีสั่งขับออกโอเคโดยวิธีนี้อย่าว่าแต่หนึ่งล้าน ประชากรส่วนใหญ่ของไทยจะรู้จักพระเจ้าจริงๆแต่เราจะต้องลุกขึ้นและทำสิ่งนี้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ประกาศข่าวประเสริฐพร้อมกับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ พี่น้องที่รักเป้าหมายเนี่ยเขาตั้งใจจะให้เสร็จภายในพฤศจิกาครับ <laughs> ภายในเดือนนี้ ขอให้คริสเตียนห้าหกแสนลุกขึ้นทำ วันละสองวันละครั้งสองครั้งสองวันก็เสร็จแล้วลุกขึ้นช่วยกันทำโอเคอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อทำดีเสร็จให้ถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook ใส่คำว่าหนึ่งล้านความดีนะครับโอเคอ๋ออันเนี้ยที่ผมพูดผิดไอ้ที่อยากให้มีหนึ่งล้านแฮชแท็กก็คือหนึ่งล้านความดีเนี่ย ก็คือทำดีเสร็จถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่แฮชแท็กหนึ่งล้านความดี ให้เราช่วยกัน เป้าหมายอันเนี้ยโอเค ถามว่าทำทำไมเพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติ เพื่อเปิดเผยตัวว่าเป็นคริสเตียนเพื่อจะประกาศพระกิตติคุณ พี่น้องที่รักทุกวันจะประกาศพระกิตติคุณ ถ้าไม่ประกาศต่อหน้าให้มาเอาคลิปเอาลิงก์ หน้าเฟซผมไปแปะ โอเค เปิดเผยตัวไปเลย การเป็นคริสเตียนไม่ใช่เรื่องน่าอาย เราเป็นคนกลุ่มเดียวที่รอด และพระเจ้าต้องการใช้เราพาคนอื่นให้รอด ฉะนั้นเปิดเผยตัวเองประกาศพระกิตติคุณพร้อมกับทำหมายสำคัญ ให้ผมได้ยินและพูดว่า อีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องที่รัก ให้เรามาทำมหาสนิทกัน มหาสนิทแปลว่าสนิทมาก สนิทมากขนาดไหน เราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ พระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดี นี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซู ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาไม่ให้ให้หาย เห็นยัง ไม่ใช่จะจึง แปลว่าหายไปแล้วครับ เพราะว่าพระเยซูเนี่ยถูกเฆี่ยนไปแล้ว เราจึงหายป่วยแล้ว เช่นเดียวกันกับที่พระเยซูตายถูกฝังและเป็นขึ้น บาปจึงถูกจัดการไปแล้ว จริงๆพระเยซูได้ให้อภัยบาปกับมนุษย์ทุกคนแล้ว เพียงแต่ว่าเขาต้องมารับเอาโดยความเชื่อ โดยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อพี่น้องที่รักเนื่องจากพระเยซูเนี่ยได้ทรง พระองค์พระองค์ได้แตกหักพระกายแตกหักถูกเฆี่ยนไปเราหายดีฉะนั้นผมเป่าประกาศว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีพี่น้องได้รับการรักษาหายรับสิ่งที่เป็นยาของเราในนามพระเยซูคริสต์ในนามพระเยซูคริสต์ ในนามพระเยซูจงหายและจงเป็นปกติทุกประการ ในนามพระเยซูคริสต์ทุกโรคภัยไข้เจ็บจงออกไป ทุกต้นเหตุจงหายในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับสำรวจครับคุณหายแล้ว เมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้ว หรือว่าดีขึ้นเริ่มต้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปข้างล่าง ไปแปะหนึ่งล้านความดีด้วยบอกว่าคุณเคยเป็นอะไรพระเยซูได้รักษาคุณฟังนะครับ พระเจ้าไม่ใช่จะรักษาคุณ พระองค์รักษาคุณไปแล้วเมื่อ สองพัน ปีโดยบาดแผลเฆี่ยนตีพระคัมภีร์บอกว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อ จะช่วยผู้ป่วยรอดชีวิตองค์พระผู้เป็นเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นแปลว่าต่อให้เขาป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อขอเพียงแค่มีคำอธิษฐานด้วยความเชื่อเขาจะหายโรคเพราะว่าโดยความเป็นจริงเขาหายโรคแล้วพระเยซูได้จ่ายพระองค์ได้ถูกเฆี่ยนพระองค์ได้เจ็บแทนฉะนั้นผมป่าวประกาศตาบอดหูหนวก เป็นใบ้เบาหวานความดันโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับกระดูกโรคที่เกิดขึ้นจากต้นเหตุจากวิญญาณชั่วจากฮอร์โมนจากอะไรก็ตามรวมทั้งการฉีดวัคซีนเราสั่งว่าจงหายและเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์โดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคุณหายและเป็นปกติจากทุกโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องที่รักสำรวจเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วหรือดีขึ้นเริ่มต้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปในนามพระเยซูคริสต์พระเดชพูดสิ่งนี้เพื่อเรา พระเดชพูดอะไรครับพระเดชพูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิด พระเดชพูดถึงการที่เรามีเกียรติและสง่าราศีครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระเดชพูดถึงการที่วิญญาณชั่วไม่มีสิทธิ์มีส่วนเราได้ถูกย้ายเข้ามาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เราเป็นอิสระมีชัยชนะอยู่เหนือซาตานเพราะพระฤทธิ์และคำพยานพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เราได้รับการบำบัดปลดปล่อยทั้งหมดแล้วโอเควิญญาณชั่วปัจจุบันอยู่ใต้ฝ่าเท้าซาตานก็อยู่ใต้ฝ่าเท้าในนามพระเยซูคริสต์ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายกับเราได้ผมป่าวประกาศถึงชัยชนะทุกประการครอบครัวที่ได้รับการอวยพรข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติพระเจ้าผมกล่าวถึงการจำเริญขึ้นการเกิดผลดีในทุกประการในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงและสิ่งที่ดีทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศถึงการปลดหนี้ผมป่าวประกาศว่าข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติพระเจ้าพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน เมื่อได้รับพระพรกดแชร์ต่อไป จัดเวลามาฟังสักสิบวันเห็นตัวเองดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นเข้าใจพระคัมภีร์ดีขึ้นจำเริญขึ้นให้ผมบอกพี่น้องว่าผมป่าวประกาศถึงการปลดหนี้อย่างอัศจรรย์โอเคภายในสามวันพวกคุณหลายคนจะพบการปลดหนี้อย่างอัศจรรย์บางคนจะได้รับมรดก ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อนในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงและการช่วยเหลือจากพระเจ้าในชีวิตของคุณ จงสัตย์ซื่อจงติดตามพระเจ้าจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงเกิดผลเพื่อพระองค์เอาละอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโลมพระเจ้าหมดครับ